เพราะฉะนั้นตั้งแถว สี่แถวแบบนี้แล้วเดินไปนะครับท่านที่จะขึ้นประธานนะครับ ขออนุญาตท่านแรกท่านนายก นะครับ ซ้ายขวาหัน
ระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ณ แม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณสวนเทพปทุม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหา
จังหวัดปทุมธานีประจำปี 2566 ได้นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีที่ได้พระราชทานถ้วยรางวัลจากพระบาท
3 2 1
แข่งให้เต็มฝีพายนะครับ แล้วก็อยากเห็นการแข่งขันที่ทุกท่านที่คุณสูงสุดจริงๆและคงเป็นแห่งเดียวที่ได้ถ้วย พระราชทานของล้นเกล้าและการที่ 10นะครับถึง 3 ประเภท
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะกำลังใจเต็มเปี่ยมนะคะจากท่านพ่อเมืองจังหวัดปทุมธานีท่านภาสกรบุญยลักษณ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้ขอขอบพระคุณไป
เพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเมื่อเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณแล้วเนี่ยเราต้องจัดให้ยิ่งใหญ่ให้สมพระเกียรติแล้วขอให้ฝีพายทุกท่านจงเข้าใจนะทำไมผมถึงได้กำหนดออกไปว่าไม่ให้เราตัดสิทธิ์ทีมชาติมาร่วมการแข่งขันนะครับถ้าทีมชาติมาร่วมมันจะทำให้การแข่งขันไม่